ครับสวัสดีครับสวัสดีช่อง Jaranin คนบ้านๆนะครับวันนี้ผมก็จะได้พาพี่น้อง มาร้านย่ำนะร้านประจำของผมเลย มาหาพี่ไก่เนาะ พี่ไก่นี่กับคนแถวบ้านผมนี่แหละ ผ่านไปผ่านมาร้านประจำของผมเลยมาสั่งประจำ ออกเวรมานี่ต้องบ่พลาดแหละ กะสิมาถามไทย เพื่อนนี่แหละเพราะว่า ปกติ แต่กี้ก็มาทายพี่ต่อเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าพี่ต่อเดี๋ยวนี้มันก็ <laughs> ไปแล้ว <laughs> ผมว่าแล้ว เอา ถามแนวช่วงนี้ขายดีป่ะ
ก็บ่ปานใดจ้า
บ่ปานใดเนาะ
ค่ะ
ร้านเปิดจักโมงเนี่ย
1 ทุ่มถึงตี 1จ้า
1 ทุ่มถึงตี 1ทุกมื้อป่ะ
ทุกมื้อจ้ะ
ทุกมื้อเลยเนาะ ผมบ่หยุดเลยบ่
นานๆจั่งสิหยุดจ้ะ <laughs>
<laughs> เอาฝากกันคนแถวบ้านในบ้านใดก็
อยู่บ้านตาลจ้า
บ้านตาลโอ้ แถวบ้านนคูนเนี่ยเนาะ
จ้า
กะถ้าท่านใดสนใจถ้าอยู่ในพัทยานะครับ ก็แวะเข้ามา อุดหนุนได้ที่เทพประสิทธิ์ซอย8เนาะ
จ้า
ก็ ในพัทยานี้มีที่เดียวบ่ตรงซอย8นี้มีที่เดียวนะ
เดียวค่ะ
รู้สึกมีที่เดียว
จ้ะ
แต่รู้สึกว่าเห็นเจ้าเปิดมานานแล้วเด้เนาะ
เปิดนานแล้วจ้ะ
ฮอดบ่3 4 5 ปี
เปิดขายเนี่ยบ่คะ
นะฮะ
เป็น10 กว่าปีแล้วจ้ะ
โอ้ว่าอยู่
<laughs>
ว่าเห็นทำงานกับเห็นร้านตั้งอยู่แล้วนะ
จ้ะ
ตั้งแต่รถเข็นธรรมดาแม่นบ่
จ้า
อ๋อ หาจังไดมื้อนี้ก็เพราะว่าบ่เป็นการรบกวนนะเพราะว่าลูกค้าเราก็หลายนะ ลูกค้า สั่งมาเดี๋ยวก็สิทายไปพร้อมกับลูกค้าแหละ เอาไปเบิ่งครับว่าหน้าตาสีสันมันสิเป็นจังไดเนาะ โอเคครับ
ค่ะ
เอาพอดีได้ลูกค้าพอดี ยำบางอย่างต้องลวกบ่บางอย่างก็ลวก
เราเตรียมมาจากบ้านเราลวกมาจากบ้านแล้ว
อ๋อ
พวกขาไก่หยังเราก็ลวกมา
อ๋อแต่ว่ายำบักม่วงบ่ต้องอันนั้นอยู่แล้วติ
จ้ะ จากลูกค้า
แต่เท่าที่ สังเกตเห็นนี่ รู้สึกว่ายำไอ้ ยำแหนมเนาะออกดู
ค่ะยำแหนมออกดีจ้ะ ในแก๊ปก็ยำแหนมออกดีนะจ๊ะลูกค้ากินดีอยู่
อ๋อ เออลูกค้าส่วนมากลูกค้าประจำบ่
จ้ะลูกค้าประจำ
ก็ อืมก็ยังว่าแหละเนาะขายมานานแล้วก็ส่วนมากสิเป็นลูกค้าประจำเนาะ
จ้ะ ลูกค้าประจำจ้ะ
อืม ซึ่งเขาเจ้าอุดหนุนกันมาตลอดอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
อ๋อ ก็ถือว่าสู้ชีวิตกัน <laughs> ช่วงโควิดนี่เนาะ
สู้จ้ะสู้ <chuckles>
โอ้ ก็ ก่อนสิเพิ่นมานี่เตรียมวัตถุดิบแต่จักโมงเนี่ย
ตื่นไปตลาดก็9 โมงกว่าจ้ะ9 โมงเช้า
โอ้9 โมง
มาก็คือเตรียมเลยจ้ะ
โอ้
ออกมาขาย
บ่แม่นว่าพี่น้องเอ้ยการค้าการขาย บ่แม่นว่าสิอยู่ๆมาขายแล้วต้องเตรียมวัตถุดิบขนาดเดะนี่
จ้ะ
ยำมีประมาณ6-7อย่างเด้อพี่น้องเด้อที่เท่าที่สังเกตนะ
จ้ะ
แต่ยำบักม่วงก็ นานๆเนาะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวุ้นเส้นรวมล่ะจ้ะมาม่ารวมแล้วก็ยำแหนม
แต่ก็ถือว่าราคาย่อมเยาเนาะ
ค่ะ ขายถูกที่สุดแล้วจ้ะนี่ <chuckles>
<laughs> เอ อ บ่แม่นขายถูกอย่างเดียวเดะ เบิ่งแหน่พี่น้อง Highlights อีกต่างหาก
จ้ะ
โอ้ อันนี้คือยำ
วุ้นเส้นรวมมิตรจ้ะ
วุ้นเส้นรวมมิตรเนาะโอ้พี่น้องฝั่ง
ค่ะ
แถว US แถวสวีเดนก็ขอโทษขออภัยเด้อ <chuckles> คันเห็นแล้วหิว <laughs> เพิ่นว่าแพงเดะ
แพงบ่จ๊ะ
ร้านแถวแถวเมืองนอกนะร้านไทยๆนี่
อ๋อจ้ะ
ผม เพิ่นว่าแพงเดะแพงหลายเท่าโตเลยแหละ
จ้ะ บางทีลูกค้ามาก็ว่าทำไมขายถูกจังแม่ค้าได้กำไรไหม
เออ ได้บ่ได้ก็ต้องขายแหล้ว
จ้ะได้บ่ได้ก็ต้องได้สู้ <chuckles>
สู้กันไปนี่แหละ ว้าวพี่น้องมื้อนี้
ยำสู้ชีวิตจ้ะ
ยำสู้ชีวิต <chuckles>
<laughs>
อ้าว ก็เบื้องต้นขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องอาจจะมีเสียงรบกวน <laughs> เพราะว่ามันข้างทางอะนะ มีแฟนคลับ ไอ้แซวตลอด ทุกอย่าง50เนาะยกเว้นยำบักม่วงเนาะ
ค่ะ เริ่มต้นที่50 ค่ะ
อ๋อ
ถ้าลูกค้าอยากเอาเพิ่มก็คิดตังค์เพิ่มค่ะ
โอเค อ๋อ โอเคว้าวพี่น้องเนี่ย
จากเริ่มต้นที่50 บาท
สีสัน อันแรกๆนี่ไอ้ที่ขายนี่ขาย ชุดละเท่าใดแรกๆเลย ก่อนโควิด
แรกๆเลยว่ะจ๊ะ ก่อนโควิดก็สิอยู่ประมาณ40 บาทจ้ะ
อ๋อ40 บาทเนาะ
30 40 ประมาณนี้จ้ะ
เราก็ค่อยขยับขึ้นมาเนาะ
จ้ะ
โอ้คันบ่ขยับบ่ได้บ่ไหวเดะเนาะ
บ่ไหวค่ะ ของแพงค่ะ
วัตถุดิบนี่แพง <laughs>
ของแพง
แต่ช่วงโควิด ขายตลอดเลยบ่ช่วงโควิด
มีพักกลับไปอยู่บ้านประมาณเดือนกว่าจ้ะ
อ๋อ มันก็แต่ละคนมันก็บ่ไหวเนาะร้าน
ค่ะ
อ๋อพอดีลูกค้ามาสั่ง ยำ ลูกค้าสั่งยำหยังนี่
สั่งยำแหนมจ้า
อ๋อยำแหนม
ยำแหนมกับวุ้นเส้นขาไก่จ้ะ
อ๋อ ร้านนี้ยำหยังนี่
ยำแหนมจ้า
ยำแหนมโอ้
จ้า
รู้สึกว่ายำแหนมนี่ออกดู <laughs>
ยำแหนมออกดีจ้ะ ยำแหนมเป็นพระเอก <laughs> ยำแหนมแต่ไม่ใส่แหนม
ก็ผู้ใดหั้นบ่สะดวกก็สามารถสั่ง Grab สั่งอันนั้นได้เนาะ
จ้า สั่งได้
สั่ง Grab ได้เนาะหั้นบ่สะดวกก็ได้
สั่งแก๊ปได้จ้าโรบินฮูดแพนด้าจ้า
เอ อ ก็พี่น้องสามารถ search หาได้เลยได้ว่ายำ
ยำยกล้อจ้าเทพประสิทธิ์ซอย8จ้า
ยกล้อ อ๋อ โอ้ชื่อนี่ก็คักขนาด <laughs>
<laughs>
ให้พูดถึงรสชาติหรือความชำนาญบ่ต้องพูดถึงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า พี่ไก่แล้วก็ เปิดมาจักปีแล้วก็
10 กว่าปีแล้วจ้ะ
โอ้ เรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึงแล้ว แวะมาได้เด้อพี่น้องเด้อเทพประสิทธิ์ซอย8
แวะมาชิมเบิ่งจ้า
โอ้ ลูกค้าก็ได้ลูกค้าก็แซวกันนะ <laughs> ให้ชุดนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
50 บาทจ้ะ
โอ้50 บาทถือว่า ถูกขนาดพี่น้อง
หายไปนานนะคะ
นะ
หายไปนานนะคะ
หายไปนาน ไม่ได้ผ่านมาทางนี้ร้านเพิ่งจะเปิด
ทำงานเหรอคะ
ร้านเพิ่งเปิด
จ้ะ
โทรมาไม่มีเบอร์
เบอร์หายนะคะ
มันมีไม่รู้ใช่หรือเปล่าเป็นเฟซเก่าอ่ะ
โอ้สีสันหน้าตา สุดยอดครับพี่น้อง ว้าว นี่ยำอย่างนั้นนะ
ยำคือเก่าค่ะเป็นสั่งสองชุดจ้ะ
อ๋อ
มาม่ารวมเหมือนเดิมค่ะ ดูก่อนนะคะ
ช่วงนี้ก็มีลูกค้ามาต่อเนื่องเลย <laughs>
จะมาขายยังไงถามผมไม่ใช่ง่าย
หาเงิน
ชุดละ50 บาท
เนี่ยพี่
ร่วมอย่าง
วุ้นเส้นรวมเหรอคะ
ฮะ
วุ้นเส้นรวมเหรอจ๊ะ รอก่อนนะคะ
เสียงเรือแนวไหน
รับสแกนคนละครึ่งนำบ่
จ้า
อ๋อโอเค
ดูออเดอร์กันก็ได้ค่ะอยู่ข้างหน้าแล้วจ้ะ อะไรดีจ๊ะ
<laughs> ลูกค้าก็เริ่มไหลมาต่อเนื่องเลยตอนนี้ ซอยเฮ็ดหยังบ่ได้เลย <laughs> ซอยบ่ได้
รอก่อนนะคะ
ผมจะแวะหาเพื่อนเขาก่อน
ของสามไม่เผ็ดเนาะ
ลูกค้ามีต่อเนื่องบ่ แล้วแต่เวลาบ่
จ้าแล้วแต่เวลา
บางเทื่อก็มา ชุลหุกันเลยเนาะ
จ้า <laughs> พี่ก็ทำบ่ทันจ้ะ
ว้าว สีสันหน้าตาโอเค ยำหยังก่อ
ยำแหนมคุกจ้า
ยำแหนมคุก หลักๆก็มีแค่6อย่างแม่นบ่
ค่ะอย่าง
ถามในอันร้าน ส่วนมากอันยำนี่ อันไหนออกหลายที่สุด
ยำแหนมคุกค่ะแล้วก็ยำวุ้นเส้นรวมมิตรจ้ะ
อ๋อที่กำลังทำอยู่เนี่ย
จ้ากำลังเฮ็ดกันเลย
ออกดูเนาะ
ค่ะออกดูจ้ะ
แล้วก็ราคาเป็นยังไงแบบนี้
50 บาทจ้ะ
ทุกอย่างเลยนะ
มีมะม่วงปูม้าค่ะ60นอกนั้นก็50หมด
อ๋อโอเค นี่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เข้าร่วมโครงการนำเด้อ มีคนละครึ่งนำ แต่ว่า5 ทุ่มบ่มีเด้อ5 ทุ่มคนละครึ่งเบิดเลยเด้อ <laughs> แม่นบ่เขาปิด5 ทุ่มเลยเนาะ
ค่ะ5 ทุ่มปิดจ้ะ
ร้านเปิดจักโมงก่อ
1 ทุ่มถึงตี 1จ้ะ
โอ้ทุ่มหนึ่งถึง ตีหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ขายดีช่วงใด
ช่วงประมาณ4-5 ทุ่มเนี่ยนะคะ
4-5 ทุ่มเนาะช่วงนี้แหละเนาะ
จ้ะ จ้ะประมาณนี้แหละ
อ๋อ โอ้ ไฮไลท์ขนาดพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> ลูกค้าประจำมาเลย <laughs> พี่น้อง
จ้าลูกค้าประจำมากจ้ะ
เออ
หายไปนานแล้ว
พี่ก็มาหาพญาตอดู พญาตอสาบสูญแล้ว
เป็นตัดทั้งโลกแหละจ้ะ
<laughs> ขนาดนั้นวะ
<laughs> ถ้าสิว่าสึกเด้อจ้ะ
โอ้ โอ้ยเรา
เป็นเก่งอีหลีจ้ะ
นี่ ไปนินทาเราเนี่ย
<laughs>
โอ้
ชื่นชมค่ะชื่นชม
ไฮไลท์ขนาด
ใส่ถั่วไหมคะ
ไม่เอา ไม่หวานนะ
จ้า ของพี่เป็นพริกสดหรือพริกป่นคะ
เอา พริกป่นก็ได้เคยทำยังไงอ่ะจำไม่ได้แล้ว
ลืมแล้วนานแล้วจ้ะ
ก็ปกติอ่ะชอบใส่พริกอะไรอ่ะ
ก่อน
ลูกค้าสั่งหยังยำหยังยำรวมบ่
วุ้นเส้นขาไก่ เห็ดหูหนูจ้ะ
อ๋อ อืม ลูกค้ามาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยช่วงนี้ขายดีขนาด ช่วง4 ทุ่ม 5 ทุ่มนี่ขายดีขนาด
ก็มาเรื่อยๆอยู่จ้ะ รอก่อนนะคะ
วันนี้หนูมาโอน พอหนูรู้ว่าคนละครึ่งไม่ทันแล้ว
ทันไหมจ๊ะ
ไม่ทัน หนูเลิกงานมาป่านนี้แล้วไม่ทันแล้ว
ลูกค้าก็ไม่ได้ดูเวลาเลย
อาจจะให้24 ชั่วโมงเนาะคนละครึ่งก็ได้
จ้ะ ค่ะกลับมาบ่ทันเลยค่ะ
นะ ขึ้นลงเขาสทรโอ้โหขึ้นอืดมากเลยสงสารลูกหรอกแหม มีเวลาวิ่ง
พอมีแผน
เออพ่อมีเพจ มักคือชกอ่ะ ตีนไก่หนึ่งผัดสองทอดพอนะ ผัดเยอะแล้วมันจะละเอียดมันจะอยู่ตรงไหนมัน
หมูยอเจนเอาไหม
หมดแล้วมีคนเก็บ
แหนมหนังหมูใส่
ทำ YouTube ไม่ใช่เรื่องง่ายนะกูเห็นเพื่อนแฟนต้องมานั่งตัด
นี่ยำรวมมิตรเด้เนาะ
จ้าวุ้นเส้นรวมมิตรค่ะ
เออ
วุ้นเส้นรวมจ้ะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ พี่ไก่นะครับ
จ้าแวะมาชิมกันได้นะค่ะ
ที่ โอเคแล้วก็ ขอบคุณหลายๆเด้อสิ มื้อนี้ก็ถือว่าถ่ายทำมา2มื้อ <laughs> ก็โอเคมื้อนี้อยากเงียบๆเนาะ
จ้า จ้าเงียบค่ะมื้อนี้
มื้อที่สองอย่างเงียบๆมื้อแรกคืออยู่เนาะ
จ้า
มื้อแรกคนหลายอยู่
เป็นบางมื้อเนาะจ้าการค้าขาย
เอาจั่งใดก็ฝากพี่น้อง ถ้าแวะมาแถวเทพประสิทธิ์ซอย8ก็แวะมาอุดหนุนได้เนาะ
จ้าแวะมาชิมเบิ่งจ้า
รสชาตินี่บ่ต้องพูดถึงเพราะว่าผมก็เป็นลูกค้าเลา ยาวนานแล้ว <laughs> หลายปีแล้ว เอาโอเคมื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีค่ะ